แม้คนชายแดนตลอดแนวรบตั้งแต่อีสานลากยาวไปถึงสมรภูมิรบตะวันออกจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่ยังได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งว่าบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเคยมีการสู้รบกองทัพกัมพูชาสั่งให้อพยพทำให้ชาวบ้านตามแนวชายแดนจึงคาดการณ์ว่าฝ่ายกัมพูชาเตรียมการลอบกัดหรือปะทะรอบสามหรือไม่ทั้งยังมีข่าวลือสะพัดเกี่ยวกับสงครามรอบสามที่กำลังจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะยังเห็นคลิปทหารเขมรฝึกซ้อมรบเคลื่อนกำลังพลสะสมหรือจัดซื้ออาวุธจากต่างประเทศเพราะโดนทหารไทยส่ง เอฟ สิบหก ถล่มคลังแสงและยึดได้ตามแหล่งซุกซ่อนในคาสิโนริมชายแดน แม้ทหารไทยกับกัมพูชาจะหยุดยิงตามข้อตกลงมาหลายวันแต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชายังไม่ไว้วางใจฝ่ายกัมพูชาหลังมีกระแสข่าวว่าทางการกัมพูชาได้ประกาศให้อำเภอกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยเป็นพื้นที่สีแดงและไม่อนุญาตให้ชาวกัมพูชากลับเข้าพื้นที่อย่างผิดสังเกตส่งผลให้ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เชื่อว่ากัมพูชามีแผนที่จะทำสงครามกับไทยรอบสามเพื่อยึดพื้นที่คืนหลังสูญเสียจุดยุทธศาสตร์สำคัญให้กับกองทัพไทยประกอบกับพบคลิปชาวกัมพูชาช่วยกันเก็บข้าวของภายในบ้านและร้านค้าบริเวณตลาดชุมชนโอสเมดอำเภอกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยฝั่งกัมพูชาซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับจุดผ่านแดนถาวรช่องจอตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กันอย่างเร่งรีบที่สำคัญท่าทีผู้นำอย่างแข็งข้อ ผู้นำเผด็จการอย่างฮุนเซนยังไม่ยอมแพ้ให้กับตัวเองและครอบครัวต้องอับอายโลกแถมยังโดนคนในประเทศกระหน่ำซ้ำเติมมีหวังในอนาคตอันใกล้คนกัมพูชาอาจจะปลุกระดมม็อบขับไล่ตระกูลฮุนให้พ้นจากตำแหน่งเพราะไม่เชื่อใจในศักยภาพของทหารและศักยภาพของผู้นำซึ่งทำสงครามแพ้ไทยราบคาบโดยเฉพาะที่สมรภูมิจังหวัดสระแก้วทหารไทยจัดระเบียบเบ็ดเสร็จสามพื้นที่ทำให้ชาวกัมพูชา สองร้อยเจ็ดสิบ ครอบครัวไม่มีที่ซุกหัวนอนและที่ทำกินต้องเร่ร่อนอดอยาก ได้แก่พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาพื้นที่บ้านหนองจานและหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว มิหนำซ้ำยังรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่มีการรุกล้ำมายังอธิปไตยไทยวางตู้คอนเทนเนอร์ริมแนวชายแดนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนและมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วในส่วนของบ้านคลองแผงอยู่ระหว่างการเตรียมลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์เพื่อเข้ามาวางริมแนวชายแดนตามแผนและการทำที่มั่นและเสริมความแข็งแกร่งของที่มั่นทั้งสามพื้นที่เตรียมส่งมอบให้กับประชาชนนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคต เพจหรือสื่อในโซเชียลมีเดียต่างก็พากระลือหรือวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่ากองทัพกัมพูชาเตรียมจะซื้ออาวุธล็อตใหม่เพราะกองทัพเขมรปรี๊แตกเสียดายอาวุธล็อตใหญ่ทหารไทยยึดจรวดกระสุนนับหมื่นนัดเตรียมเอาไปทำลายทิ้งให้สิ้นซากสืบเนื่องจากนาวิกโยธินกองทัพเรือไทยได้เข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่ภายในคาสิโนธมอดาพบคลังอาวุธขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่ภายในอาคารจึงได้ทำการตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากดังกล่าวไว้อาทิเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง พี เอฟ แปดสิบเก้า ขนาด แปดสิบ มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หกสิบ มิลลิเมตร เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง อาร์ พี จี สอง และ อาร์ พี จี เจ็ด ลูกปืนไร้แรงสะท้อนขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร รวมถึงลูกจรวดต่อสู้รถถังแบบ บี สี่สิบ นอกจากนี้ยังพบกระสุนปืนหลายขนาดนับหมื่นนัด ลูกระเบิดขว้างหลายชนิดรวมถึงกระสุนปืนต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ทั้งแบบเก่าและใหม่จำนวนมาก คาดกันว่าทหารไทยจะนำไปใช้บางส่วน ตรวจสอบที่มาที่ไปว่ากองทัพกัมพูชาซื้อมาจากแหล่งใด และบางส่วนจะนำไปทำลายให้สิ้นซาก บางกระแสข่าวที่เปิดโปงบนโซเชียลมีเดียต่างก็พากันเชื่อว่ากองทัพกัมพูชาซื้ออาวุธมาจากเกาหลีเหนือ เพราะมีกระแสข่าวลือเกาหลีเหนือลักลอบขนอาวุธยุทโธปกรณ์ช่วยกัมพูชา เพราะคาดเดาจากสถานทูตเกาหลีเหนือนั้นตั้งอยู่ติดรั้ว บ้านพักของฮุนเซน แถมอาวุธในตลาดมืดของเกาหลีเหนือยังมีราคาถูกยั่วใจกว่าของชาติอื่นๆ ขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาก็ยืนยันว่าอาวุธที่ใช้ทำสงครามกับไทยมาจากจีนล้วนๆ อาวุธกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคลังแสงยี่ห้อจีนเป็นหลัก เพราะหาง่ายและมีให้เลือกเยอะแยะ อีกทั้งกัมพูชายังเป็นสมาชิกสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ไม่กล้าแหกกฎแอบซื้ออาวุธจากเกาหลีเหนือ โดนคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแน่นอน ซ้ำเติมเศรษฐกิจในประเทศที่ย่ำแย่อยู่แล้ว หรือบางกระแสข่าวระบุว่าอาจจะซื้อหรือขอแบ่งปันจากประเทศเพื่อนบ้าน อาทิสปป.ลาวหรือเมียนมา เพราะทั้งสองประเทศใช้อาวุธจากจีนรัสเซียเป็นหลักเช่นกัน กูรูการเมืองการทหารที่ช่ำชองการเมืองและการทหารลาวฟันธงไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะลาวกับเขมรปีนเกลียวกันอยู่ เพจลาวมองไทยเคยแฉว่าทหารกัมพูชาเคยตัดถนนเข้าไปในดินแดนลาว สมัยนั้นลาวเอาทหารลาวมาเฝ้าชายแดน สามสิบ คนเพื่อไม่ให้เขมรทำถนนล้ำเข้ามาในดินแดนลาว ฝ่ายกัมพูชาที่มีรัฐบาลฮุนมาเนตสมัยเป็นผู้บัญชาการทหารบก เลยยกกำลังทหาร ห้าพัน นายมาขับไล่ทหารลาว สามสิบ คนออกไป ต่อมาทหารกัมพูชาก็เอาธงชาติของตนไปปักไว้ตรงฐานลาว แล้วยึดฐานทหารลาวเป็นฐานของตัวเอง แล้ววันรุ่งขึ้นฮุนเซนบินไปลาวไปเจรจากับผู้นำลาว สุดท้ายเรื่องก็เงียบหายไป หรือจะไปซื้อต่ออาวุธมือสองจากรัฐบาลทหารเมียนมา ไม่น่าจะเป็นไปได้เช่นกัน เพราะรัฐบาลทหารเมียนมาก็ถูกจับตามองจากนานาประเทศอยู่แล้ว คงไม่หาเหาใส่หัวรบกับประเทศไทย เพราะเห็นแล้วว่าการรบกันที่ผ่านมากองทัพไทยจัดเต็ม ส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ถล่มลึกในพื้นที่ชั้นในของกัมพูชา ขนาดคาสิโนบ่อเงินบ่อทองของผู้นำกัมพูชาฮุนเซนยังไม่เหลือไว้ทำซาก แต่ยังมีข่าวออกมาว่าฝ่ายกัมพูชากระหายเปิดศึกสงครามกับไทยรอบสาม เพราะฮุนเซนยังคงแค้นเต็มอก จะมีข่าวว่ากำลังหาทางจับมือกับรัฐบาลทหารเมียนมา มีเพียงข่าวลือที่คาดกันไป ยกตัวอย่างผลงานทหารไทย เช่น เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของไทย โจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ต่อเป้าหมาย ตามไปด้วยการระดมยิงปืนใหญ่สนามและปืนคอรวมทั้งโดรนรถถัง และยานเกราะรวมถึงส่งทหารราบหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้ายึดพื้นที่ ในภารกิจเข้าตีฐานที่มั่นทางทหารกัมพูชาและยึดคืนพื้นที่ ดังนั้นต่อให้กองทัพเกาหลีเหนือกองทัพลาวหรือกองทัพเมียนมา คิดจะช่วยกองทัพกัมพูชาจัดหาอาวุธ คงต้องคิดหนักหากจะงัดข้อกับกองทัพไทย